สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องช่างเฮานะครับเป็นช่างทั่วๆไปนะครับผม วันนี้จะมาแนะนำวิธีการทำ เคาน์เตอร์ซิงค์นะครับผมใส่ภายในครัวเรือนเฮา นะครับ ก่อนอื่นก็ขออนุญาตไปทางท่านอาจารย์กูรู ทั้งหลายนะครับผมขออนุญาตนะครับอันนี้ เนี่ยเป็นการแนะนำพอได้ใส่ เฮ็ดใส่เองนะครับง่ายๆ นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการทำสิ่งให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับผมก่อนอื่นก็ หันรับชมแล้วก็ กดไลค์กดแชร์กดถูกใจให้นั่นไปเด้อครับเด้อ ขอบคุณหลายๆครับขั้นตอนการใส่เหล็กพี่น้องนี่ นะครับกิ่งพี่น้อง ให้ความรู้บ้านๆแต่เฮาผู้จะคิดว่าสิเฮ็ดใส่กันเองนะครับผม ก็ประมาณ เทปูนก็ความหนาประมาณ 4 เซน ตัวนี้ก็เป็นบล็อกล่าง ไว้แต่ลงหลุมของซิงค์ล้างจาน นั่นนะประมาณ ช่วงเทปูนนี่ก็ ต้องค้ำตุ๊กตานะครับผมตั้งตุ๊กตากันหย่อนไว้ ใส่ หลายๆแล้วก็นี่มี เสาที่ตาเฮาเฮ็ดไว้คือเสาปูนจังซี่ก่อขึ้นไปรับแล้วก็ นอกจากบ่มีเสาก็เฮ็ดตุ๊กตาไว้แต่รับน้ำหนักกันเอนกันหย่อนของท้อง อ่างเฮานะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่ ถังแก๊สมันจะอยู่ประมาณ65เซน ความสูงของทางเฮานี่ ความสูงของท้องอ่างท้องซิงค์นี่ก็ประมาณ70หลังจากเราปูกระเบื้องเรียบร้อย70 75นะครับถังแก๊สอยู่ประมาณ65เซนบ่เกินน่ะ สามารถใส่ถังแก๊สได้แล้วก็ ความสูงของซิงค์นะ ความสูงของเคาน์เตอร์ซิงค์นี่ก็ สามารถลดหย่อนใส่คนสูงคนต่ำได้นะครับแต่ว่าช่วงล่างเราสิ บังคับให้มันพอดีกับถังแก๊ส สามารถเอาถังแก๊สเข้าไปได้นะ นี่ก็ช่วงนี่ก็การมัดเหล็กนะครับผมใส่เหล็ก3หุนเต็ม เพื่อความแข็งแรง
ออกจากผนัง
ความออกจากผนังนี่ อยู่ประมาณ50ก่อปูนไว้ เทปูนไว้ประมาณ57ครับผมเพื่อกระเบื้องอันนี้นี่เฮ็ดฐานใส่เพื่อกระเบื้อง60เซน
เป็นเดียวเต็มมาเลย
ก็ เต็มแผ่นกระเบื้อง60นี่สิเต็มแผ่นพอดีครับ แล้วก็ปูนที่เราเทไว้นี่จะประมาณ57เพื่อจับเชื่อม ขึ้นมา อันนี้ก็ เป็นความรู้นะครับผม เป็นความรู้ใส่รอบเฮาสิเฮ็ด ใช้กันเองนะครับผม ปูกระเบื้องแล้วมันจะอยู่ประมาณ 80 นะครับ หลัง ที่ใส่กระเบื้องเรียบร้อย กระเบื้อง 60 นะ ความกว้างออกมาจากผนังให้มันได้ 57 เฮ็ดเสาปูนมัน เฮ็ดเสาปูนออกมาจากผนัง มารับน้ำหนักที่ หลักๆก็ต้องมีรูแก๊สครับผม นะ รูแก๊ส วางสลิปรูแก๊สไว้ รูสายแก๊ส อันนี้จะวางเผื่อไว้ว่า ตัวนี้รูหนึ่ง แล้วก็ วางไว้อีกรูหนึ่ง วางเผื่อครับผม ปัญหาต้องการจะเข้าหม่องใด ต้องการอยากใส่หม่องใดก็ สายนี่เอาไว้ถ้าเอาแก๊สขึ้นมาหาเตามัน สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงส่ำนี้ซะก่อนนะครับ ขอสวัสดีครับ